แน่นอนค่ะเรื่องราวนี้จะเป็นเรื่องของชายผู้หนึ่งที่ตัดสินใจฝังภรรยาของตนเองทั้งเป็นเพื่อผลประโยชน์แต่ขอเตือนว่าความรุนแรงและการทรยศในเรื่องนี้อาจไม่เหมาะสำหรับทุกคนหากต้องการอ่านต่อฉันสามารถแต่งได้เป็นภาษาไทยตามคำขอพร้อมเพิ่มความตื่นเต้นระทึกขวัญในทุกบท เรื่องราวเริ่มต้นในคืนหนึ่งที่เงียบสงัดขณะที่อาเมียชายหนุ่มวัยกลางคนผู้มีชีวิตสมถมาตลอดกำลังยืนมองลงไปในหลุมลึกที่ขุดขึ้นอย่างลับๆในสวนหลังบ้านของเขามันเป็นคืนที่เงียบสงัดอย่างน่าขนลุกมีเพียงเสียงหรีดริ่งเรไรที่ดังก้องในความมืดอาเมียก้มมองหลุมและสูดหายใจเข้าลึกในใจของเขาเต็มไปด้วยความกังวลและความคิดที่ปั่นป่วนแต่สิ่งที่เขากำลังจะทำในคืนนี้ได้ถูกตัดสินใจแล้วชากีราภรรยาของอาเมียผู้หญิงที่มีจิตใจดีและอ่อนโยนไม่เคยคาดคิดว่าชายที่เธอรักและไว้ใจมาตลอดจะวางแผนสิ่งที่น่าขนลุกเช่นนี้อาเมียหลงในความคิดที่ว่าชากีราเป็นอุปสรรคต่อการมีชีวิตที่สุขสบายร่ำรวยของเขาด้วยความปรารถนาที่จะเป็นคนร่ำรวยและมีชีวิตที่เขาใฝ่ฝันมาโดยตลอดความคิดบ้าๆนี้ทำให้เขากล้าทำทุกอย่างแม้แต่การกำจัดผู้หญิงที่เป็นเสมือนทั้งชีวิตของเขาเองเมื่อทุกอย่างพร้อมอาเมียก้าวเข้าไปในบ้านเขายืนอยู่หน้าประตูห้องนอนที่ชากีราเคยนอนหลับสบายทุกคืนหัวใจเขาเต้นรัวด้วยความตื่นเต้นและความกลัวเขาก้าวเข้าไปหาเธอชากีรายังนอนหลับอยู่บนเตียงที่เงียบสงบอาเมียรู้สึกว่าเสียงหัวใจของเขาดังพอที่จะทำให้ชากีราตื่นแต่เธอยังคงนิ่งสนิทด้วยความกลัวที่จะเสียโอกาสเขาจึงค่อยๆใช้ผ้าชิ้นหนาผืนหนึ่งกดลงไปที่จมูกและปากของเธอจนเธอหมดสติเขาอุ้มร่างที่ไร้สติของชากีราไปที่หลุมที่ขุดไว้ล่วงหน้าโดยไม่ลังเลเขาวางเธอลงในหลุมลึกที่มืดมิดร่างของชากีรานอนแน่นิ่งอยู่ในนั้นอาเมียหายใจเข้าลึกความคิดหลายอย่างประดังเข้ามาในหัวสมองของเขาพยายามหาเหตุผลมาสนับสนุนการกระทำนี้แต่ความโลภทำให้เขาไม่หันหลังกลับเมื่อดินเริ่มถูกพูนลงบนร่างของชากีราจู่ๆเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาจากหลุมเสียงที่ทำให้อาเมียชะงักน้ำเสียงอ่อนแรงของชากีราที่เริ่มรู้สึกตัวแทรกผ่านความเงียบเข้ามาเขาตกใจแทบหัวใจหยุดเต้นแต่แทนที่จะหยุดเขากลับพยายามกลบเสียงนั้นให้หายไปด้วยการกวาดดินทับเธอลงไปเรื่อยๆเขาตั้งใจทำอย่างรวดเร็วจนไม่อาจได้ยินเสียงของเธออีกหลังจากคืนนั้นอาเมียรู้สึกเหมือนตนได้ปลดพันธนาการออกจากชีวิตเขามุ่งมั่นและทุ่มเทในธุรกิจที่ทำไว้กับหุ้นส่วนบางคนที่ลอบรู้จักกับแก๊งค้ายารายใหญ่ของเมืองแผนการลับลวงเพื่อรวบรวมทรัพย์สมบัติในทางผิดกฎหมายกำลังดำเนินไปอย่างราบรื่นและอาเมียก็ได้เริ่มรับรู้ถึงรสชาติของความสำเร็จที่เขาต้องการแต่ในคืนที่เงียบสงัดคืนหนึ่งขณะที่เขากำลังนั่งในบ้านที่เปลี่ยวเปล่าเสียงที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้ยินอีกกลับดังขึ้นจากห้องนอนเสียงที่ฟังดูคล้ายกับเสียงของชากีรามันแผ่วเบาและสั่นเครือเหมือนเธออยู่ใกล้ๆในความมืดอาเมียพยายามบอกตัวเองว่าเสียงนี้เป็นเพียงความหลอนของจิตใจแต่หัวใจของเขาเริ่มเต้นแรงขึ้นเมื่อเสียงนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเขาลุกขึ้นจากเก้าอี้ก้าวเดินไปในความมืดของบ้านหัวใจเต้นรัวด้วยความกลัวเสียงนั้นดังก้องในความเงียบทำให้เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่ในบ้านใครบางคนที่เขาพยายามจะลืมแต่ก็ไม่อาจลบเลือนออกจากใจได้อาเมียยืนตัวสั่นขณะที่เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆมันเหมือนเสียงเรียกเบาๆชวนให้ขนลุกเขาพยายามตั้งสติบอกตัวเองว่าเป็นเพียงภาพหลอนจากจิตใจที่กำลังหวาดกลัวแต่ในใจก็รู้ดีว่าเสียงนั้นมันไม่ใช่แค่จินตนาการเพราะมันชัดเจนเหมือนใครบางคนกระซิบอยู่ข้างหูอาเมียทำไมคุณทำกับฉันแบบนี้ เสียงนั้นกระซิบอย่างเศร้าสร้อยและแผ่วเบาอาเมียเริ่มรู้สึกหนาวสั่นขึ้นมาเขามองไปรอบๆห้องแต่ไม่พบใครเสียงหัวใจเขาเต้นแรงและเร็วขึ้นเขาพยายามมองหาต้นตอของเสียงแต่มันเหมือนเสียงนั้นมาจากทุกทิศทางราวกับจะฝังลึกลงไปในจิตใจเขา จู่ๆไฟในห้องก็กระพริบติดๆดับๆเหมือนจะดับลงทุกวินาทีทำให้บรรยากาศในบ้านยิ่งเพิ่มความสยดสยองขึ้นไปอีกเงาของเขาสะท้อนตามผนังรอบข้างยิ่งสร้างความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ใกล้ๆอาเมียหายใจลึกเพื่อระงับความหวาดกลัวแต่ความกลัวก็ปกคลุมจิตใจเขาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เขาหันกลับไปที่ทางเดินมุ่งหน้าไปยังห้องนอนเสียงฝีเท้าของเขาดังก้องในความเงียบและทุกย่างก้าวเหมือนจะหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆเมื่อเข้าใกล้ประตูห้องนอนเสียงกระซิบที่คล้ายเสียงของชากีราดังชัดขึ้นอีกครั้งคุณคิดว่าฉันจะหายไปจริงๆหรือ อาเมียชะงักหยุดยืนอยู่หน้าประตูเขากลัวเกินกว่าจะเปิดเข้าไปแต่ความสงสัยและความรู้สึกว่าต้องเผชิญหน้ากับสิ่งนี้ผลักดันให้เขายื่นมือไปจับลูกบิดประตูค่อยๆเปิดออกช้าๆเผยให้เห็นห้องนอนที่มืดสนิทข้าวของทุกอย่างยังคงวางอยู่ในตำแหน่งเดิมราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ในใจของเขากลับรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความมืดนั้นเขาก้าวเข้าห้องนอนอย่างระมัดระวังทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความหวาดกลัวที่คุมไม่อยู่เขาเพ่งมองไปรอบๆพยายามหาสิ่งผิดปกติแต่ไม่มีอะไรเลยกระทั่งเขาสะดุดตาเข้ากับเตียงนอนที่ผ้าปูเตียงดูเหมือนจะยับย่นมากกว่าปกติอาเมียกลืนน้ำลายและค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้จนสังเกตเห็นบางสิ่งที่ทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้นรอยเล็บลากยาวบนผ้าปูเตียงเหมือนมีใครบางคนดิ้นรนพยายามหนีจากบางสิ่งที่มองไม่เห็นอาเมียเริ่มหายใจแรงรู้สึกว่าห้องนอนนี้เริ่มหายใจไม่ออกเขาก้าวถอยหลังเตรียมจะหนีออกจากห้องแต่แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนจนเขารู้สึกเหมือนชากีราอยู่ตรงหน้าเขา ฉันยังไม่ไปไหน อาเมประตูห้องนอนปิดกระแทกลงเองโดยไม่มีใครแตะต้องอาเมียวิ่งไปที่ประตูพยายามเปิดมันออกแต่เหมือนมีแรงอะไรบางอย่างดึงรั้งไม่ให้เขาหนีเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในความมืดเขารู้สึกถึงอากาศที่เย็นเยือกลงเรื่อยๆและความรู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆมาจับไหล่ของเขาจนสะดุ้งอาเมียหลับตาแน่นพยายามรวบรวมสติเขาตะโกนออกมาด้วยความหวาดกลัวปล่อยฉันไป ฉันไม่อยากเจอคุณอีกแต่แทนที่จะเงียบลงเสียงกระซิบนั้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆจนเขารู้สึกว่ามันอยู่ข้างหูทุกคำพูดคือคำตำหนิที่เจ็บปวดคุณทรยศฉันคุณฝังฉันทั้งเป็นคุณไม่คิดว่าฉันจะกลับมาเหรออาเม เขารู้สึกหมดหวังขณะที่เสียงนั้นก้องอยู่ในหัวของเขาความรู้สึกผิดที่เขาพยายามกดทับมาตลอดค่อยๆผุดขึ้นมาเป็นความกลัวที่หนักแน่นหัวใจของเขาเหมือนจะถูกบีบรัดจนแทบหายใจไม่ออกเขาทรุดตัวลงกับพื้นท่ามกลางความมืดที่ปกคลุมทุกอย่าง อาเมียนั่งทรุดอยู่บนพื้นห้องนอนจิตใจของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเสียงกระซิบที่ฟังดูเหมือนเสียงของชากีรายังคงก้องอยู่ในหัวของเขามันทั้งเยือกเย็นและโศกเศร้าทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกดึงกลับไปในอดีตที่เขาพยายามลบลืมมาตลอดแต่ไม่สามารถหนีพ้นได้ในความมืดนั้นเขาสัมผัสได้ถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่างราวกับถูกห้อมล้อมด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็นจู่ๆความเงียบก็ถูกทำลายด้วยเสียงเล็กๆที่ค่อยๆดังขึ้นมันเป็นเสียงขูดขีดจากใต้พื้นเสียงนั้นคล้ายกับเสียงเล็บที่ขูดกับเนื้อไม้มันดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนกำลังไต่เข้ามาใกล้อาเมียรู้สึกหนาวสั่นและหายใจไม่ทั่วท้องเขาพยายามบอกตัวเองว่าเป็นเพียงเสียงที่เกิดจากจิตหลอนของเขาแต่เสียงนั้นชัดเจนเกินกว่าจะเป็นจินตนาการปล่อยฉันออกไป ฉันยังไม่ตาย เสียงนั้นแผ่วเบาและสะท้อนออกมาจากใต้พื้นห้องราวกับว่าชากีรากำลังร้องขอความช่วยเหลือเขามองไปยังพื้นห้องเห็นเงามืดที่เริ่มก่อตัวขึ้นช้าๆราวกับเป็นร่างของใครบางคนที่พยายามจะโผล่ขึ้นมาอาเมียกรีดร้องและพยายามหนีออกจากห้องแต่ประตูก็ยังคงถูกล็อกแน่นหนา หัวใจของเขาเต้นรัวในขณะที่ความสิ้นหวังเริ่มเข้าครอบงำเขานึกถึงวันที่เขาตัดสินใจฝังชากีราเพื่อแลกกับความร่ำรวยและชีวิตใหม่ที่เขาใฝ่ฝันแผนการของเขาสำเร็จทุกอย่างเขาได้รับมรดกมหาศาลจากครอบครัวของเธอธุรกิจก็เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วแต่ไม่เคยคิดเลยว่าทุกสิ่งที่เขาได้มาจะกลายเป็นเงาทะมึนที่คอยหลอกหลอนเขาอยู่ทุกค่ำคืน เสียงนั้นยังคงดังขึ้นเรื่อยๆราวกับว่าชากีรากำลังใกล้จะโผล่ขึ้นมาจากใต้พื้นห้องอาเมียเริ่มได้ยินเสียงหายใจของใครบางคนอยู่ใกล้ๆเขาเงาดำที่ปรากฏอยู่บนพื้นค่อยๆชัดเจนขึ้นจนกลายเป็นเงาร่างของผู้หญิงที่เขาจำได้ดีเงานั้นขยับเข้ามาหาเขาช้าๆอาเมียถอยหลังด้วยความตกใจและกลัวจนลืมหายใจ อาเมียเสียงของชากีราเรียกเขาอย่างแผ่วเบาดวงตาของเงานั้นจับจ้องมองเขาด้วยความเจ็บปวดและคำถามที่ไม่อาจหาคำตอบได้อาเมียสะอึกสะอื้นรู้สึกถึงความผิดบาปที่เขาทำลงไปชากีราเป็นคนที่รักเขาอย่างจริงใจแต่เขากลับตอบแทนเธอด้วยการทรยศและความโหดเหี้ยมอาเมียพยายามจะอ้อนวอนขอให้เธอไปจากเขาเขาร้องไห้ขออภัยและสัญญาว่าจะทำทุกอย่างเพื่อไถ่โทษแต่เสียงนั้นยังคงแผ่วเบาและเย็นเยียบอยู่รอบตัวเขาเธอไม่ตอบสนองต่อคำขอของเขาแต่กลับเข้ามาใกล้เรื่อยๆร่างของเธอดูเบาบางและเลือนลางแต่ความเย็นชากลับแผ่ซ่านไปทั่วในที่สุดความกลัวก็มาถึงขีดสุดอาเมียกรีดร้องออกมาและพยายามหนีออกจากห้องเขากระแทกประตูอย่างแรงหวังว่าจะเปิดมันออกได้ทันใดนั้นประตูก็เปิดออกเองเหมือนมีแรงลึกลับบางอย่างเขารีบวิ่งออกจากห้องโดยไม่หันกลับไปมองทิ้งบ้านที่เคยเป็นที่พักพิงของเขาไว้เบื้องหลัง แต่ไม่ว่าเขาจะวิ่งหนีไปไกลแค่ไหนเสียงกระซิบนั้นยังคงตามมาหลอกหลอนเขาไม่หยุดเขาได้ยินเสียงเรียกของชากีราซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนเธอกำลังติดตามเขาไปทุกที่ความรู้สึกเหมือนถูกจับตามองอยู่ทุกวินาทีทำให้เขาแทบจะคลั่งเสียงนั้นดังอยู่ในหูของเขาเสมอไม่ว่าจะอยู่ในที่ไหนแม้กระทั่งในฝัน คืนแล้วคืนเล่าอาเมียต้องทุกข์ทรมานกับเสียงเรียกและเงาของชากีราที่ปรากฏขึ้นในมุมมืดเขาไม่อาจหลับตาลงได้อย่างสงบทุกครั้งที่หลับเขาก็จะเห็นภาพของชากีราในหลุมที่เขาขุดไว้ใบหน้าที่ซีดเซียวและดวงตาที่เต็มไปด้วยคำถามและความแค้นความสำนึกผิดกัดกินหัวใจของเขาทุกวินาทีเขารู้ว่าตนเองกำลังถูกลงโทษไม่ใช่จากโลกภายนอกแต่จากจิตใจของเขาเอง ในคืนที่ฝนตกหนักอาเมียไม่อาจทนได้อีกต่อไปเขารู้ว่าการหนีไม่ช่วยอะไรอีกแล้วเขาตัดสินใจกลับไปยังหลุมที่ฝังชากีราไว้หวังว่าการขุดขึ้นมาอีกครั้งอาจเป็นหนทางเดียวที่เขาจะหลุดพ้นจากคำสาปนี้อาเมียเดินลุยฝนไปยังสวนหลังบ้านที่เต็มไปด้วยโคลนเปียกชุ่มไปทั้งตัวแต่เขาไม่สนใจอะไรอีกแล้วเขารู้ว่าทางเดียวที่จะยุติความทุกข์ทรมานนี้ได้คือการเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาทำลงไป เขายืนมองจุดที่เขาเคยฝังชากีร้ายแม้เวลาจะผ่านไปแล้วแต่เขายังจำได้อย่างชัดเจนว่ามันอยู่ตรงไหนหัวใจเขาเต้นรัวด้วยความกลัวและความกังวลแต่ความรู้สึกผิดและการลงโทษที่ติดตามเขาอยู่ตลอดเวลาบังคับให้เขาทำเขาเริ่มขุดลงไปในพื้นดินเปียกโคลนอย่างบ้าคลั่งฝนตกหนักทำให้ดินยิ่งนุ่มและเลยเทอะไปหมดมือของเขาเต็มไปด้วยโคลนและรอยขีดข่วนจากการขุดอย่างไม่หยุดพักขณะที่เขาขุดลึกลงไปเรื่อยๆจู่ๆความเย็นเยียบก็เริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างเขาความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังทำให้เขาหยุดชะงักแสงสายฟ้าแลบผ่านเข้ามาทำให้เขาหันกลับไปมองแต่ก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเขาพยายามทำใจให้สงบและเริ่มขุดต่อความกลัวที่อยู่ในจิตใจเริ่มแทรกเข้ามาในทุกๆการเคลื่อนไหวจนกระทั่งเขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างใต้ดินเสียงเหมือนสิ่งของกระทบกันเบาๆคล้ายเสียงเล็บขูดกับฝาไม้มันเป็นเสียงที่ทำให้เลือดในกายของเขาเย็นเฉียบในที่สุดเขาขุดลงมาถึงกล่องไม้ที่เขาฝังไว้กล่องที่เขาใช้เก็บศพของชากีราเขาไม่อาจลืมภาพนั้นได้เลยความทรงจำของเขาเตือนถึงวันที่เขาฝังเธอทั้งเป็นหัวใจของเขาเต้นแรงเขาไม่แน่ใจว่าอยากเปิดกล่องนี้หรือไม่แต่สิ่งที่เขารู้คือเขาไม่อาจหนีอีกต่อไป มือที่สั่นของเขาจับขอบฝาไม้ที่เต็มไปด้วยโคลนและเริ่มเปิดออกอย่างช้าๆกลิ่นอับชื้นและกลิ่นเหม็นสาบของดินเปียกเริ่มกระจายออกมาเขาต้องถอยหลังไป 2-3 ก้าวเมื่อเปิดกล่องออกจนสุดภาพที่เขาเห็นทำให้เขาแทบหยุดหายใจ ภายในกล่องนั้นเป็นร่างของชากีราที่นอนอยู่ดวงตาของเธอหลับสนิทผมยาวของเธอปกคลุมใบหน้าที่ซีดเผือดแต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือรอยเล็บที่ขีดข่วนไปตามฝาไม้จนเป็นรอยลึกทั่วกล่องราวกับว่าเธอพยายามจะขุดออกมาจากหลุมนี้ด้วยตัวเองแม้จะไร้ซึ่งลมหายใจแต่ใบหน้าของเธอกลับดูเหมือนแฝงไปด้วยความโกรธและความแค้นที่ไม่อาจอธิบายได้ อาเมียถอยหลังด้วยความตกใจและหวาดกลัวร่างกายของเขาชาไปทั้งตัวสายตาของเขาจ้องมองไปยังใบหน้าของชากีราที่ไร้วิญญาณแต่จู่ๆดวงตาของเธอกลับค่อยๆลืมขึ้นเองอย่างช้าๆแสงสายฟ้าผ่าลงมาทำให้เขาเห็นภาพนั้นอย่างชัดเจนดวงตาของเธอที่มองตรงมาที่เขาดูเย็นชาและเต็มไปด้วยความโกรธแค้นอาเมียกรีดร้องด้วยความกลัวและล้มลงกับพื้นขณะที่ดวงตาของชากีราจับจ้องมาที่เขาราวกับว่าเธอกำลังตำหนิเขาและเรียกร้องความยุติธรรมสำหรับสิ่งที่เขาทำอาเมียพยายามลุกขึ้นวิ่งหนีแต่รู้สึกเหมือนมีมือเย็นเยียบจับขาของเขาไว้เขาสะบัดตัวสุดแรงพยายามหนีไปจากจุดนั้นแต่แล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งในอากาศอาเมีย คุณจะหนีฉันไม่ได้ เสียงนั้นดังก้องอยู่ในหัวของเขามันเป็นเสียงของชากีราเสียงที่เขาเคยได้ยินในคืนที่หลอกหลอนเขามาตลอดเขารู้แล้วว่าเขาไม่อาจหลุดพ้นจากสิ่งที่เขาก่อได้ร่างกายของเขาหมดแรงล้มลงในโคลนเขารู้สึกว่าทุกอย่างกำลังมืดลงความรู้สึกผิดและความกลัวหลอกหลอนเขาจนกระทั่งเขาหมดสติไปเมื่อเช้าวันถัดมาชาวบ้านพบร่างของอาเมียนอนอยู่ในสวนหลังบ้านใบหน้าของเขาซีดเผือดดวงตาเบิกกว้างเหมือนเห็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตเขานอนอยู่ข้างหลุมศพของชากีราซึ่งถูกเปิดออกอย่างไม่ทราบสาเหตุไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นแต่ชาวบ้านต่างเชื่อว่าเป็นวิญญาณของชากีราที่กลับมาเพื่อทวงความยุติธรรมตั้งแต่วันนั้นมาไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไปในบ้านหลังนั้นอีกเลย แม้เวลาจะผ่านไปหลายเดือนบ้านของอาเมียก็ยังคงว่างเปล่าไร้ซึ่งผู้คนบ้านที่เคยงดงามและหรูหรากลับถูกปล่อยให้รกร้างประตูหน้าต่างปิดสนิททุกครั้งที่มีคนเดินผ่านจะมีเสียงเล่าลือว่าบางครั้งได้ยินเสียงกระซิบของผู้หญิงเสียงฝีเท้าก้าวเดินในบ้านทั้งที่ไม่มีใครอาศัยอยู่เลย เสียงลือกันว่าบ้านหลังนั้นเต็มไปด้วยพลังลึกลับชาวบ้านหลายคนเคยเห็นเงามืดๆบางครั้งเหมือนเป็นเงาของหญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างหน้าต่างหรือนั่งอยู่ในสวนหลังบ้านแต่เมื่อมองดูใกล้ๆก็ไม่มีใครอยู่จริงๆบ้างก็เห็นแสงไฟจางๆในตอนกลางคืนทั้งๆที่ไม่มีใครเปิดไฟเป็นเงาสะท้อนที่แปลกประหลาดจนทำให้ทุกคนต่างเชื่อว่าวิญญาณของชากีรายังคงวงเวียนอยู่ในที่ที่เธอถูกทรยศและฝังทั้งเป็น วันหนึ่งกลุ่มนักข่าวท้องถิ่นสนใจเรื่องราวของบ้านหลังนี้พวกเขาได้ยินถึงเรื่องราวของอาเมียและวิญญาณของชากีราจึงวางแผนจะเข้ามาสำรวจบ้านเพื่อบันทึกเหตุการณ์และนำเรื่องไปเขียนเป็นข่าวเพื่อนำเสนอให้คนทั่วไปได้รับรู้พวกเขาเชื่อว่าเรื่องทั้งหมดอาจเป็นเพียงเรื่องเล่าที่แต่งขึ้นและหวังจะพิสูจน์ความจริง เมื่อค่ำคืนมาถึงนักข่าว3คนถือไฟฉายและกล้องถ่ายภาพเดินเข้าไปในบ้านของอาเมียบรรยากาศภายในบ้านเย็นยะเยือกแม้จะไม่มีลมพัดแต่พวกเขากลับรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างคอยจับตามองอยู่ตลอดเวลาพวกเขาถ่ายภาพทุกซอกมุมและบันทึกเสียงหวังว่าจะเก็บหลักฐานบางอย่างได้ขณะที่พวกเขาเดินผ่านห้องนอนของอาเมียหนึ่งในนั้นรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงกระซิบเบาๆดังออกมาจากในห้องเสียงนั้นแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยินแต่เมื่อพวกเขาตั้งใจฟังเสียงนั้นกลับชัดเจนขึ้นเป็นเสียงของผู้หญิงที่กระซิบว่าคุณคิดว่าฉันจะจากไปจริงๆเหรอ นักข่าวทุกคนหยุดชะงักหันมองหน้ากันอย่างงุนงงและหวาดกลัวเล็กน้อยแต่พวกเขาก็ยังคงเดินต่อไปพวกเขาคิดว่าคงเป็นเพียงภาพหลอนจากความกลัวจนกระทั่งพวกเขาเดินไปถึงสวนหลังบ้าน จู่ๆไฟฉายของนักข่าวคนหนึ่งก็กระพริบติดๆดับๆก่อนจะดับลงไปเขารีบเขย่ามันเพื่อให้แสงกลับมาแต่ไฟฉายกลับไม่ติดอีกเลยขณะที่พวกเขาอยู่ในความมืดมิดเสียงฝีเท้าของใครบางคนค่อยๆดังขึ้นรอบตัวพวกเขามันเหมือนมีคนเดินวงเวียนรอบสวนพวกเขาพยายามเปิดไฟฉายตัวอื่นเพื่อส่องดูแต่ไม่สามารถมองเห็นอะไรนอกจากเงามืดๆที่ล้อมรอบทันใดนั้นนักข่าวคนหนึ่งสะดุดกับบางสิ่งที่ฝังอยู่ในดินมันเป็นเศษผ้าขาดๆที่ดูเหมือนจะหลุดออกมาจากกล่องไม้ที่อาเมียเคยขุดฝังไว้เขาก้มลงหยิบขึ้นมาและขณะที่เขาจับผ้าขึ้นมาได้เขาก็รู้สึกเหมือนกับมีมือเย็นๆแตะที่ไหล่ของเขาเบาๆนักข่าวสะดุ้งและหันไปมองแต่ไม่มีใครยืนอยู่ข้างหลังเขาเขารู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่พัดผ่านหน้าและได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาว่าปล่อยฉันไป พวกเขาตระหนักแล้วว่าความเงียบสงัดของบ้านหลังนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาพวกเขารีบเก็บข้าวของและวิ่งออกจากบ้านทันทีขณะที่กำลังออกไปพวกเขาหันไปมองหน้าต่างห้องนอนของอาเมียและในแสงจางๆของสายฟ้าที่ฟาดลงมาพวกเขาเห็นเงาของหญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงนั้นดวงตาของเธอจ้องมองมาที่พวกเขาเต็มไปด้วยความเศร้าและความแค้นหลังจากคืนนั้นนักข่าวทั้ง3คนก็ลาออกจากงานไม่มีใครกล้าพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นอีกเลยบ้างก็มีข่าวลือว่าพวกเขายังคงได้ยินเสียงกระซิบและเห็นเงาของชากีราในฝันราวกับวิญญาณของเธอได้ตามพวกเขาออกมาด้วย ภายในกล่องนั้นเป็นร่างของชากีราที่นอนอยู่ดวงตาของเธอหลับสนิทผมยาวของเธอปกคลุมใบหน้าที่ซีดเผือดแต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือรอยเล็บที่ขีดข่วนไปตามฝาไม้จนเป็นรอยลึกทั่วกล่องราวกับว่าเธอพยายามจะขุดออกมาจากหลุมนี้ด้วยตัวเองแม้จะไร้ซึ่งลมหายใจแต่ใบหน้าของเธอกลับดูเหมือนแฝงไปด้วยความโกรธและความแค้นที่ไม่อาจอธิบายได้ข่าวลือเกี่ยวกับบ้านต้องสาปของอาเมียแพร่สะพัดไปทั่วทั้งเมืองหลายคนเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าทำไมวิญญาณของชากีราถึงยังคงวงเวียนอยู่ที่นั่นไม่ยอมสงบลงไม่ใช่เพียงเพราะความแค้นที่มีต่ออาเมียเท่านั้นแต่บางทีอาจเป็นเพราะเธอยังมีบางสิ่งที่ยังไม่ได้เปิดเผย นักบวชจากวัดใกล้เคียงผู้มีชื่อเสียงในการขับไล่วิญญาณรู้สึกว่าคดีนี้แปลกประหลาดและน่ากลัวกว่าทุกกรณีที่เขาเคยเจอเขาตัดสินใจเดินทางมายังบ้านของอาเมียเพื่อค้นหาคำตอบในคืนหนึ่งที่เงียบสงบนักบวชผู้มากด้วยอาคมได้ย่างก้าวเข้าไปในบ้านหลังนั้นโดยลำพังเขามาพร้อมด้วยคัมภีร์และเครื่องรางที่เชื่อว่าจะช่วยป้องกันตนเองจากวิญญาณร้ายบรรยากาศภายในบ้านเต็มไปด้วยความอึดอัดและหนาวเย็นผิดปกติแม้ว่าจะไม่มีลมพัดแต่เขารู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่กำลังเฝ้าดูเขาอยู่จากทุกมุมของบ้านนักบวชยืนอยู่กลางห้องโถงจัดวางเครื่องรางต่างๆและเริ่มสวดมนต์เพื่อขอให้ดวงวิญญาณของชากีราได้ไปสู่สุคติเสียงสวดมนต์แผ่กระจายไปทั่วบ้านเงามืดในมุมต่างๆของห้องค่อยๆเลือนลางจางหายไปทำให้เขาคิดว่าคำสวดมนต์ของเขาได้ผล แต่ขณะที่เขากำลังจะหยุดสวดจู่ๆประตูห้องนอนของอาเมียก็เปิดออกเองนักบวชรู้สึกถึงกระแสพลังที่เข้มข้นกว่าเดิมแผ่ออกมาจากภายในห้องนั้นเขารวบรวมความกล้าแล้วเดินเข้าไปในห้องที่เชื่อว่าเป็นสถานที่ที่ชากีราถูกทรยศอย่างโหดร้ายทันทีที่ก้าวเข้าไปในห้องเขาได้กลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายกลิ่นดอกไม้แห้งจางๆในอากาศกลิ่นนั้นชวนให้คิดถึงความเศร้าและความทุกข์ที่ไม่อาจลืมเลือนได้เขาหันมองไปรอบๆห้องเห็นเงาร่างบางเบาของหญิงสาวนั่งอยู่ที่ปลายเตียงดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความโศกเศร้า นักบวชสูดลมหายใจลึกรวบรวมพลังและกล่าวด้วยความเมตตาชากีราหากเจ้ายังมีสิ่งใดที่ยังคงติดค้างอยู่บอกข้าเถิดข้าจะช่วยนำทางเจ้าไปยังที่สงบสุขเสียงของเขาสะท้อนในความเงียบและไม่นานนักเงาของชากีราก็หันมาสบตาเขาดวงตาของเธอเปี่ยมไปด้วยน้ำตาและความอาฆาตเธอกระซิบเสียงเบาว่าข้าถูกทรยศข้าถูกฝังทั้งเป็นข้าไม่อาจปล่อยวาง นักบวชรู้สึกถึงความโกรธและความเจ็บปวดที่สะท้อนออกมาจากเสียงของเธอเขารู้แล้วว่าความทุกข์ทรมานของชากีราไม่ได้เกิดเพียงเพราะการทรยศเท่านั้นแต่เป็นการที่เธอไม่เคยได้รับความยุติธรรมข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเจ้านักบวชเอ่ยขึ้นด้วยความเห็นใจแต่ขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังเพราะเขารู้ว่าพลังของชากีรานั้นแข็งแกร่งและยากที่จะทำให้สงบลงได้ง่าย ฮ่าฮ่า จู่ๆดวงตาของชากีราก็จ้องมองเขาอย่างแน่วแน่เธอกล่าวเสียงหนักแน่นเจ้าสัญญาแล้วอย่าได้ทรยศข้าเหมือนอาเมียหลังจากเอ่ยจบเงาของชากีราก็เลือนหายไปปล่อยให้นักบวชยืนอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยความเย็นยะเยือกและกลิ่นดอกไม้แห้งเขาตระหนักดีว่าคำสัญญาที่เขาให้ไว้จะนำไปสู่ภารกิจที่ท้าทายอย่างยิ่งแต่เขาก็สาบานว่าจะทำทุกอย่างเพื่อให้วิญญาณของชากีราได้รับความสงบ เมื่อออกจากบ้านหลังนั้นนักบวชเริ่มสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับอาเมียและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตและเขาพบว่าความลึกลับของการไทสชากีราอาจซับซ้อนกว่าที่ใครเคยคิดเป็นบ้านต้องสาปต่อไปผู้คนที่เดินผ่านบ้านหลังนั้นยังคงได้ยินเสียงกระซิบเสียงฝีเท้าและเห็นเงาของชากีราที่ยังคงรอคอยการปลดปล่อยจากการทรยศที่โหดร้ายครั้งนั้น นักบวชเริ่มต้นค้นคว้าเรื่องราวเกี่ยวกับอาเมียและชากีราโดยเขาสืบหาข้อมูลจากบันทึกเก่าๆของเมืองและสอบถามชาวบ้านที่ยังจำเรื่องราวของครอบครัวนี้ได้ในที่สุดเขาได้พบเอกสารบันทึกทางกฎหมายที่ระบุถึงทรัพย์สินและข้อตกลงที่เกี่ยวข้องกับอาเมียซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะร่ำรวยขึ้นอย่างกระทันหันหลังจากการหายตัวไปของชากีรานักบวชสังเกตเห็นว่าอาเมียไม่เพียงแต่ได้ครอบครองทรัพย์สินของชากีราเท่านั้นแต่ยังได้สิทธิ์ในการจัดการมรดกจำนวนมหาศาลของตระกูลเธอด้วยหลักฐานเหล่านี้ทำให้นักบวชเริ่มตั้งคำถามว่าการทรยศที่อาเมียกระทำอาจไม่ได้เกิดจากเพียงความขัดแย้งในชีวิตคู่แต่น่าจะมีแรงจูงใจที่ซับซ้อนกว่านั้นคืนหนึ่งที่เงียบสงบนักบวชกลับไปที่บ้านของอาเมียเพื่อตั้งพิธีเรียกวิญญาณของชากีราอีกครั้งเขาเตรียมเครื่องรางและคัมภีร์เพื่อป้องกันตัวจากสิ่งชั่วร้ายและเริ่มทำสมาธิภายในบ้านที่ถูกทิ้งร้างนั้นขณะที่เขาท่องมนต์ในความมืดจู่ๆแสงไฟในห้องก็ริบหรี่คล้ายมีพลังงานบางอย่างปรากฏขึ้นดวงวิญญาณของชากีราเริ่มปรากฏขึ้นในเงามืดดวงตาของเธอเปล่งประกายด้วยความเจ็บปวดและความอาฆาตนักบวชกล่าวคำขอร้องให้ชากีราบอกความจริงทั้งหมดออกมาเพื่อช่วยให้เธอได้ปลดปล่อยจากความทุกข์ชากีราเริ่มพูดด้วยเสียงสั่นเครือเธอเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ที่เคยงดงามระหว่างเธอกับอาเมียแต่แล้วทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปเมื่ออาเมียต้องการครอบครองทรัพย์สินของตระกูลเธอความรักของเขากลายเป็นความโลภความไว้วางใจที่เธอมีต่อเขาเปลี่ยนเป็นความกลัวเขาใช้คำหวานหลอกลวงฉัน ฉันไม่รู้เลยว่าเขาเพียงแค่ต้องการสมบัติของครอบครัวฉันชากีรากล่าวน้ำเสียงของเธอสั่นไหวเขาทำให้ฉันเชื่อว่าฉันเป็นทุกสิ่งในชีวิตของเขาแต่แท้จริงแล้วเขาเห็นฉันเป็นเพียงกุญแจสู่ความมั่งคั่งนักบวชฟังด้วยความเห็นใจเขารู้สึกถึงความเจ็บปวดและความขมขื่นที่ชากีราแบกรับมานานหลังจากเธอถูกอาเมียฝังทั้งเป็นเธอก็ไม่สามารถปล่อยวางได้เพราะความทรยศที่เจ็บปวดนี้ยังคงเกาะกุมวิญญาณของเธอชากีราเล่าอีกว่าก่อนที่เธอจะจากโลกนี้ไปเธอได้ทิ้งบางสิ่งไว้ในบ้านสิ่งนั้นเป็นหลักฐานที่สามารถเปิดโปงความโลภและการทรยศของอาเมียเป็นบันทึกที่เธอเขียนเกี่ยวกับความหวาดกลัวและความสงสัยที่เธอมีต่อเขาในช่วงเวลาสุดท้ายนักบวชจึงถามเธอว่าบันทึกนั้นอยู่ที่ไหนแต่เธอทำได้เพียงชี้ไปทางห้องใต้ดินที่ถูกปิดตายมานาน